สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสามทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่พานักเรียนนะคะ มาอ่านภาษาพาทีบทที่ สิบเอ็ด ค่ะ เรื่องส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะ นักเรียนไปนำหนังสือเรียนภาษาพาทีมาเลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านตรงหน้าบทแรกของบทที่ สิบเอ็ด พร้อมๆกันเลยนะคะ บทนี้ชี้ให้เห็นมารยาทเด่นการรับประทาน ภูมิหลังจากทางบ้านส่งสัญญาณความเป็นมา เรียนรู้สรรพนามที่ใช้ยามสนทนา จดหมายหรือใบลาเขียนส่งมาให้คุณครู อ่ะ สำหรับบทนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็เราจะได้เรียนเรื่องของคำสรรพนามนะคะ แล้วก็เราจะได้เรียนในเรื่องของการเขียนจดหมายนั่นเอง อ่ะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า การเขียนจดหมายรูปแบบที่เขาเขียนจดหมายไปเล่าเพื่อนของเขา นะคะ อ่า นักเรียนก็จะเห็นเป็นวันที่อยู่ อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ อ่า เขาเขียนไปหาเพื่อนของเขานะคะ ด้านบนสุดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ที่อยู่ของผู้เขียนนะคะ อ่า สี่สิบห้าทับสาม ซอยผูกไมตรีถนนพหลโยธิน เขตจตุจักร กรุงเทพนะคะ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็อันนี้ก็วันที่ที่เขียนนะคะ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำขึ้นต้นนะคะ อ่ะ ตรงนี้ที่อยู่นะ ที่อยู่ของผู้เขียนมุมขวาบน แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่นะ อ่า เราจะไม่เขียนว่าวันอังคารที่อะไร เราจะไม่เขียนนะคะ เราจะเขียนเลขวันเลยนะคะ เลขวันที่เดือนแล้วก็ ปีนะคะ ไม่ต้องใส่คำว่าพศนะคะ ใส่ปีไปเลย ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นคำขึ้นต้นนะคะ เขาเขียนไปหาเพื่อนของเขาชื่อว่านัทนะคะ เขาก็จะขึ้นต้นว่าสวัสดีนัทเพื่อนรัก คิดถึง คิดถึงนัทและเพื่อนๆทุกคนมาก ผมเข้ากรุงเทพมาเกือบเดือนแล้ว เพิ่งจะมีเวลาว่างเขียนจดหมายส่งข่าวถึงเพื่อนๆ พอจะเริ่มลงมือเขียน กระดาษก็ไม่มี ต้องใช้เวลาหาอีก คนที่นี่ไม่นิยมเขียนจดหมาย เขาใช้แต่โทรศัพท์ ที่นิยมมากคือโทรศัพท์มือถือ นัดเชื่อไหม แต่ละวันผมมีเรื่องยุ่งๆอยู่สองเรื่องคือเรื่องเที่ยวกับเรื่องกิน เรื่องเที่ยวผมค่อยกลับไปเล่า เพราะอยากให้นัดดูรูปด้วย แต่ผมอยากเล่าเรื่องกินมากกว่า ผมอยู่ที่บ้านไม่ค่อยรู้สึกว่ามีอะไรที่เป็นพิธีรีตอง แต่พอมาอยู่ที่นี่ อะไรก็ต้องระวังไปหมด คุณย่าบอกว่าการดูคนว่าได้รับการสั่งสอนมาดีหรือไม่ ให้ดูกันที่มารยาทในการรับประทาน เขาตัดสินใจเลยว่า เขาตัดสินได้เลยว่าเรามาจากครอบครัวแบบไหน เฮ้อ ฟังแล้วผมกินอะไรไม่อร่อยเลย มื้อแรกที่บ้านคุณย่า จานอาหารทุกจานแม้แต่ถ้วยน้ำพริก น้ำปลา จะมีช้อนสำหรับตักเฉพาะอาหารชนิดนั้นๆ วางในจานหรือถ้วย ไม่ใช้ปนกัน ไม่ใช้ปะปนกัน ไม่ใช้ช้อนที่กินข้าวของตนเองไปตักกับข้าว ต้องใช้ช้อนกลางเท่านั้น ผมเองบางทีก็เผลอไปบ้าง แต่คุณย่าไม่ดุนะ เพียงแต่ว่าถ้าทุกคนใช้ช้อนที่ตนเองตักข้าว เข้าปากแล้วไปตักกับข้าว ตักน้ำแกง คนอื่นที่กินร่วมด้วยก็อาจได้รับเชื้อโรค แต่ถ้าเราป้องกันโดยใช้ช้อนกลาง คนที่กินด้วยกันก็กินอย่างสบายใจ ไม่รู้สึกรังเกียจ คำพูดของคุณย่าทำให้ผมคิดถึงตอนที่เรากินข้าวด้วยกันที่โรงเรียน เราไม่มีช้อนกลาง แต่จะใช้ช้อนของตัวเองตักกับข้าวของคนนั้นคนนี้ บางทีกินด้วยช้อนของเพื่อน บางคนจะเลียช้อนของตนเองให้เกลี้ยงก่อนที่จะตักกับข้าวจานอื่นๆ มิน่าล่ะ เพราะใครคนหนึ่งไม่สบายคนอื่นๆก็เป็นติดต่อกัน นัดเห็นด้วยกับผมไหม อ่า อันนี้ก็ ก็คือการไม่ใช้ช้อนกลางใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ใช้ช้อนกลางเนี่ยก็จะทำให้เชื้อโรคนะคะ จากเราส่งไปให้คนอื่น จากคนอื่นส่งมาเรามั่วกันไปหมดเลยนะคะ อ่ะ โดยเฉพาะยิ่งยุคนี้นะคะ เป็นยุคของการระบาดของโควิดใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ติดเชื้อโรคได้นะคะ มีอยู่วันหนึ่งคุณอาพาไปเที่ยวทะเล พักที่โรงแรมสองคืน มื้อเช้าที่โรงแรมมีทั้งอาหารฝรั่งและอาหารไทย ผมเลือกอาหารฝรั่ง นานๆจะได้มีโอกาสกินสักครั้ง ผมชอบขนมปังทาแยมอยู่แล้ว ผมจัดแจงทาเนยบนขนมปัง และทาทับด้วยแยมสีแดง แล้วผมก็หย่อนลงไปในเครื่องปิ้งขนมปังทันที สักพัก สักพักเดียวควันขึ้นโขมง เจ้าหน้าที่รีบวิ่งมาดูแล้วดึงปลั๊กออกทันที คุณอาวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามา ผมทำขายหน้าอีกแล้ว คุณอาบอกว่า คุณอาบอกว่าปกติเขาต้องปิ้งขนมปังให้กรอบ เอาออกจากเครื่องปิ้งก่อน แล้วจึงทาเนยและแยมทีหลัง แต่พอทำอย่างผมเครื่องปิ้งจึงมีควันขึ้นโขมง สกปรกไปหมด เคราะห์ดี ที่เขาเห็นผมเป็นเด็กที่เชยสุดๆ เขาเลยให้อภัย มิฉะนั้นคงจะต้องจ่ายเงินค่าเสียหายแน่ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งแรกนะคะที่เขาเป็นไงคะ อ่า ไม่ ไม่รู้นะคะ เรื่อง เอ่อ วิธีการทำขนมปังใช่ไหมคะ ซึ่งเขาจะต้องใส่ในเครื่องปิ้งก่อน แล้วก็เอามาทาแยมนะคะ ไม่ใช่ทาแยมแล้วใส่เครื่องปิ้ง ยังยังไม่หมดความเชยของผม มื้อเย็นคุณอาพาไปกินอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ ตักอาหารได้ตามใจชอบ กินเท่าไหร่ไม่ว่า เราคิดราคาอาหารเป็นรายหัวอยู่แล้ว ผมตาลายเลย มันน่ากินไปหมดทุกอย่าง อยากได้กะละมังไปตักอาหารให้จุใจ ทั้งกุ้งหอยปูปลา โอ้โห น้ำลายหก คุณอาคงจะอ่านใจผมออก รีบกระตุกแขนผมแล้วกระซิบบอกว่า ตักเท่าที่พอกินนะ ไม่พอค่อยไปเติม ถ้าตักมาเยอะกินไม่หมดอายเขา กะละมังหายวับไปเลย มีแต่จานใบเล็กๆอยู่ตรงหน้า ผมเดินตักอาหารนับสิบรอบ จริงอย่างที่คุณอาว่าตักน้อยตักน้อยๆก็เหมือนกับการชิม ถ้าอาหารอร่อยก็ไปเติม ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีก รับรองได้ว่าพวกเพื่อนๆคงไม่เคยไปงานเลี้ยงแบบค็อกเทล ซึ่งเขาเรียกกันเล่นๆว่าหางไก่เป็นแน่ ผมเองก็เพิ่งไปครั้งแรก คุณลุงคุณป้าพาไปงานแต่งงาน ลูกของเพื่อนคุณลุง นัดเชื่อไหม งานนี้ต้องยืนกินอย่างเดียว มีเก้าอี้บ้างแต่ไม่มาก จัดไว้เฉพาะแขกพิเศษและผู้สูงอายุเท่านั้น อาหารก็ทำเป็นชิ้นๆสำหรับจิ้มใส่จาน แล้วมายืนกินไปคุยไปเป็นกลุ่ม ไม่ควรยืนกินที่โต๊ะวางอาหาร เพราะจะได้มีที่ว่างให้คนอื่นเวียนเข้ามาหยิบอาหารบ้าง คุณป้าบอกว่าการยืนกินแบบนี้เป็นวัฒนธรรมของฝรั่ง ผู้ที่มาในงานจะต้องแต่งตัวสวยงามเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพ การที่เขาไม่จัดที่นั่งสำหรับทุกคน ก็เพื่อให้แขกได้มีโอกาสเดินไปพูดคุยกับคนอื่น ผมไม่รู้จักใครเลยได้แต่เดินตามคุณป้าจนขาแข็งไปหมด วันต่อมาคุณยายและคุณน้าพาผมไปงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีนที่บ้านเพื่อนคุณยาย เขาเสิร์ฟอาหารทีละจาน ขณะกำลังรออาหาร ผมเลยทำหน้าที่บริกรช่วยบริการน้ำให้ผู้ร่วมโต๊ะทั้งสิบคน ของแค่นี้เด็กๆ ก็ทำได้ไม่ต้องให้ใครบอก ผมเรียนรู้ประโยชน์ของการใช้ช้อนกลางแล้ว เมื่อเขาเสิร์ฟอาหารที่ไม่มีช้อนกลาง ผมก็ขอบริกรให้นำช้อนกลางมาให้ เมื่อคุณน้าของผมจะใช้ตะเกียบคีบอาหารให้คนอื่นๆ คุณน้าบอกผมว่าการใช้โคนตะเกียบก็เหมือนกับการใช้ช้อนกลางเพราะเป็นด้านที่ไม่ผ่านเข้าปาก ผมเลยทำตาม จะคีบแฮกึ๊นให้คุณป้าคนหนึ่ง เฮ้อ ผมทำพลาดจนได้ มันตกก่อนจะถึงจานกระเด็นลงไปในถ้วยน้ำจิ้ม ถึงแม้แฮกึ๊นจะตก แต่ผมกลับได้ขึ้นแท่น เพราะผู้ใหญ่ที่ร่วมโต๊ะพากันชมเสียจนผมอาย คุณยายกับคุณน้าหน้าบาน เพราะมีหลานที่น่ารักอย่างผม เบื่อหรือยัง ผมเขียนจดหมายมาเสียยาวเลย อยากให้พวกเราได้อ่านจดหมายฉบับนี้ บอกเพื่อนๆด้วยว่าผมคิดถึงทุกคน แล้วพบกันเดือนหน้านะ รักและคิดถึง อ่ะ ตรงนี้ก็คือคำลงท้ายนะคะ พบนะ พบก็คือคนที่เขียนมานั่นเองนะคะ ที่เขาเขียนมาเล่าว่าเขาไปเที่ยวนะคะ แล้วก็แบบไปรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่แบบค็อกเทลแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า พบเขียนมาหานัดใช่ไหม ต่อมาเรามาอ่านบทอ่านเสริมกันค่ะ กิริยาวาจาดี ผู้ดีมีมารยาท จิตสะอาด แผ้วผ่องใส จะคิดทำสิ่งใด รักษาไว้ซึ่งกิริยา แม้นั่งเดินยืนนอน พึงสังวรให้งามสง่า กินอาหารอย่างรู้ค่า เสียงทีท่าอย่าเกินควร วาจาใช้เหมาะสม ชนนิยมไม่ผิดผวน การเทศะล้วน ขอโทษค่ะ กาลเทศะล้วน ต้องถูกถ้วนการแต่งกาย กิริยาวาจาดี นำชีวี ดั่งมุ่งหมาย เสริมทุน หนุนเบื้องปลาย วงสืบสาย สมสืบสาย สกุลวงศ์ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของกิริยามารยาทใช่ไหมคะ อ่า การใช้คำพูด การแต่งกายให้ถูกตามกาลเทศะ กาลเทศะก็คือถูกตามเวลานะคะ ตามสถานที่ ตามมารยาท กิริยามารยาทอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการบ่งบอกนะคะว่าเราได้รับการอบรมสั่งสอนมายังไงนะคะ อ่ะทีนี้คำนี้นะคะก็คืออ่ะคำศัพท์นะคะ กาลเทศะนะคะก็คือเวลาสถานที่นะคะ ที่เขาบอกว่าต้องรู้จักกาลเทศะนะคะว่าเวลาไหนเราควรหรือเราไม่ไม่ควรทำอะไรนะคะ หรือเราจะแต่งกายยังไงในงานแบบนี้เราจะแต่งกายให้ถูกตามมารยาทเราไปงานศพต้องใส่สีแบบไหนนะคะไปงานมงคลต้องแต่งตัวยังไงนะขึ้นแท่นอ่าหมายถึงชัยชนะใช่ไหมคะขโมงพุ่งออกมาพร้อมกันมากๆเลยไหมค็อกเทลงานเลี้ยงแบบที่ไม่นั่งโต๊ะกินนะคะโต๊ะจีนเคยไปกินไหมคะโต๊ะจีนเนี่ยเขาจะเป็นนั่งกันใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะเสิร์ฟมาทีละอย่างทีละอย่างใช่ไหมคะอ่าโทรศัพท์มือถืออ่าคำนี้บริกรบริกรก็คือผู้ที่ให้บริการแก่ลูกค้านะคะผวนนะคะหวนกลับ พิธีรีตองนะคะงานพิธีตามธรรมเนียมประเพณีแยมคืออะไรเนยคืออะไรสังวรนะคะสังวรคือระมัดระวังมากๆนะคะเสิร์ฟนะอาหารแบบบุฟเฟ่นะคะบุฟเฟ่ก็คือเราตักตามที่เราอยากทานนะคะอ่าตักตามที่ต้องการใช่ไหมคะแฮกึนอ่าเมื่อกี้นักเรียนจะเห็นว่าในเรื่องเนี่ยพบเขาคีบแฮกึนแล้วมันหล่นใส่ถ้วยน้ำจิ้มใช่ไหมคะแฮกึนคืออะไรบางคนน่าจะไม่รู้จักส่วนใหญ่นะแฮกึนก็คืออาหารของจีนนะคะเนี่ยใช้เนื้อกุ้งผสมแป้งมันและปรุงรสบดหรือโขลกจนเหนียวแล้วห่อด้วยฟองเต้าหู้ทอดกลมๆหั่นเป็นเป็นชิ้นทอดให้สุกกินกับน้ำจิ้ม ถ้าเกิดนึกถึงอันนั้นนักเรียนรู้จักกรือโป๊ะไหมออกแนวนั้นนะคะอ่าออกแนวแบบกรือโป๊ะอะค่ะที่เขาทอดจิ้มน้ำจิ้มอะนะคะอันนี้ก็เป็นประโยคนะคะอ่าก็สำหรับบทนี้นะคะก็จบลงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราพอเราอ่านเสร็จปุ๊บนะคะเดี๋ยวเราก็ชั่วโมงหน้านะคะวันพุธเราจะมาทำแบบฝึกทักษะภาษากันนะคะอย่าลืมอ่านให้จบก่อนนะคะถึงจะไปตอบคำถามได้โอเคนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ